ใครอยากไปร่วมงาน fan meeting กับดร.มัลลิกาสนุกสนานบานตะเถิดนะคะและถามตอบถามตอบถามตอบใดๆคือไปเจอกันที่นั่นบัตรเข้างาน 1,000 บาทค่ะบัตรเข้างาน 1,000 บาทสามารถทานอาหารเที่ยงไม่ต้องพกข้าวไปนะคะทานอาหารเที่ยงฟรีโดยบุฟเฟ่ต์นานาชาติโดยบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะโอเคตัดไปค่ะและอยู่ที่อารีอยู่ที่ช่วงสถานีรถไฟฟ้าอารีลงรถสถานีไฟฟ้าอารีแล้วก็เดินเข้าไปค่ะโอเคค่ะซึ่งจะอยู่ที่ตึก อารีฮิลนะคะอยู่ที่ตึกอารีฮิลนะคะโอเคทุกคนแล้วบัตรเราเพิ่งเสร็จวันนี้เราก็เลยเปิดตะกร้าวันนี้ค่ะซื้อตั๋วเข้าชมได้ที่นี่ค่ะใครก็ตามนะคะที่จะไปงาน fan meeting ดร.มัลลิกานะคะทอล์กโชว์งานเป็นงานทอล์กโชว์สดของดร.มัลลิกาและ fan meeting ค่ะดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ fan meet and greet นะคะ fan meeting ก็คือจะเป็น meet and greet นะคะกับรายการดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ meet and greet กับดร.มัลลิกานะคะทุกคนสามารถในการที่จะซื้อบัตรเข้างานได้ที่นะคะตะกร้านี้ตะกร้าที่4ค่ะซื้อบัตรเข้างานได้ที่ตะกร้า4ซื้อบัตรเข้างาน Meet and Greet ดร.มัลลิกาได้ที่ตะกร้า4จะมีทั้งดนตรีทั้งดร.มัลลิกาโชว์และทั้งทานอาหารบุฟเฟ่ฟรีนะคะโอเคค่ะบัตรนี้จะทานข้าวเที่ยงฟรีนะคะไลน์บุฟเฟ่จะเปิดตอนประมาณ 11 โมงครึ่งจนถึงประมาณบ่ายโมงส่วนดร.มัลลิกาจะโชว์ตอนประมาณบ่ายโมงหลังจากที่ทุกคนเนี่ยเจอพบจับสังสรรค์กันแล้วและก็งานจะเปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาค่ะคุณสามารถไปได้ตั้งแต่ 10 โมงลงทะเบียน 10 โมงนะคะลงทะเบียน 10 โมงและเมื่อไม่ถึงนะคะเราก็จะมีการผ่านการเข้างานโดยการฉีกตั๋วบัตรบัตรจะมีตั๋วนะคะให้ฉีกด้วยแล้วก็จะมีพอฉีกตั๋วเสร็จคุณก็จะต้องใส่ wristband ซึ่งเราจะจัดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตัว list เนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดให้ว่าจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะไปงานทอล์กโชว์ดร.มัลลิกานะคะจัดไปได้เลยค่ะ5 4 3 2 1ดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์บัตร 1,000 บาทเชิญค่ะ คุณก็จะพบกับ Meet and Greet นะคะซึ่งจะเป็น fan meeting นะคะเป็นงาน fan meeting ของดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์นะคะรายการสดของเราจัด fan meeting วันที่ 25 พฤษภาคมเวลา 10 โมงจนถึง 5 โมงเย็นคุณสามารถหมดแล้วหมดเลยรับแค่100 คนเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเรารองรับได้ประมาณแค่200 คนแต่เราเอาแค่101พอเพื่อเราจะได้ดูแลกันได้นะคะโอเคค่ะสำหรับงานนี้นะคะทุกคนสวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์นะคะรายการดร.มัลลิกาจะเป็นความคิดเห็นของดร.มัลลิกา pure ๆล้วนๆนะคะและดร.มัลลิกาไม่ชอบที่จะเอาความคิดเห็นของใครก็ตามแต่พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นดิฉันไม่อ่านความคิดเห็นของคนค่ะดิฉันจะไม่เอาข่าวที่มันเป็นความคิดเห็นของคนนั้นความคิดเห็นของคนนี้คนนี้พูดว่านายคนนี้กล่าวว่าดิฉันจะไม่ค่ะดิฉันจะโฟกัสไปที่ฟัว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 ไปที่ตรงประเด็นไปเลยค่ะตรงประเด็นคืออะไรตรงประเด็นคือตรงที่ว่าถ้าเกิดใครจะถามถึงเรื่องเกี่ยวกับทักษิณแซ่อวยว่าจะเป็นยังไงอีเรื่องป่วยชั้น14 30 วันให้ไปชี้แจงค่ะแล้ววันที่ 13 มิถุนายนจะเป็นวันที่จะต้องมีการวินิจฉัยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไต่สวนวินิจฉัยเป็นหน้าที่ของศาลและศาลบอกว่ายกคำร้องของคนที่ร้องไปมันไม่เกี่ยวดังนั้นฉันน่ะเกี่ยวเองเต็มๆศาลบอกว่าฉันน่ะเป็นคนจัดการเองเต็มๆฉันเป็นคนเกี่ยวเองเต็มๆเพราะฉะนั้นฉันจะไต่สวนของฉันเองเพราะฉะนั้นศาลเขาบอกว่าฉันจะไต่สวนเองก็เป็นเรื่องของศาลทั้งหมดเลยค่ะการละเมิดอำนาจศาลย่อมเป็นอำนาจศาลเพราะฉะนั้นการละเมิดอำนาจศาลเนี่ยนะคะจะไม่ใช่อำนาจของประชาชนที่จะไปร้องเพราะฉะนั้นยกคำร้องของประชาชนที่ร้องนั้นถูกต้องแล้วและศาลเอาคอขึ้นเขียงเองจบนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ที่ไหนก็ตามแต่นะคะอาจารย์ที่ไหนก็ตามแต่จะพูดนะไม่ว่าจะรู้จักกันไม่รู้จักกันก็ตามแต่มันเป็นความคิดเห็นของอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้แล้วก็ท่านนี้ท่านนั้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสลตะค่ะความคิดเห็นเหล่านั้นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผู้คนโดยทั่วไปดิฉันนักจัดรายการอย่างดิฉันจะไม่อ่านความเห็นส่วนตัวของผู้ใดเพราะความเห็นส่วนตัวของผู้ใดทนายคนไหนจะไม่ใช่ข้อยุติ เพราะฉะนั้นกรณีที่ทักษิณแซ่อวยเนี่ยนะคะป่วยอยู่ที่ชั้น14แต่คนสงสัยกันทั้งโลกว่ายังไม่ได้ติดคุกและป่วยจริงหรือเปล่าดังนั้นสถานที่ที่จะยุติคือใครสถานที่ที่ต้องยุติและสอบสวนจนยุตินั่นคือตุลาการศาลนั่นคือศาลค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทนายทนแนะทนวงอะไรต่างๆนะคะไม่ว่าจะใครไม่ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชค่ะถ้าแน่จริงอ่ะลาออกจากความเป็นทนายแล้วไปเป็นตุลาการเลยพาสมัครเป็นตุลาการไปเลย25 พฤษภาตรงกับวันอาทิตย์นะคะ 10 นาฬิกาจนถึง 5 โมงเย็นเชิญได้เลยนะคะสำหรับใครจะไปถามเพื่อนถามฝูงให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ซื้อตั๋วให้เพื่อนเรียบร้อยเลยค่ะตั๋ว 1,000 บาทรับแค่100 คนและแน่นอนค่ะเรื่องที่ใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องที่พ่อของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะต้องนะคะสุ่มเสี่ยงกับการที่จะถูกเรียกกลับคุกค่ะแต่คนที่ทุกข์ยิ่งกว่าพ่อของนางแพทองธารชินวัตรนั่นคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีนายแพทย์ใหญ่ผอ.โรงพยาบาล ตำรวจนะคะและนอกจากนั้นแล้วยังมีอีกหลายฝ่ายข้าราชการล้านลวงทั้งนั้นล่ะค่ะจำได้ใช่ไหมคะตอนที่เหตุการณ์ชั้น14เกิดขึ้นแล้วดร.มัลลิกาบอกว่า ช่วยล้างคุกไว้ด้วยนะคะทำไมล่ะล้างรอใครรออธิบดีนั่งติดในคุกนั่นเองจะสร้างอะไรรีบสร้างอนุมัติอะไรรีบอนุมัตินะคะข้าวแดงแกงร้อนในคุกเนี่ยอนุมัติข้าวละค่ะอนุมัติข้าวที่มันเป็นข้าวหอมดีๆหน่อยให้คนคุกกินนะคะเพราะว่าเผื่อตัวเองจะต้องเข้าไปกินไงคะล่าสุดเนี่ยนะคะ หลายคนคงเข้าใจแล้วนะคะว่าไม่มีใครเข้าใจผิดแล้วใช่ไหมคะสรุปก็คือศาลฎีกาจะไต่สวนเองอันเนื่องมาจากเป็นอำนาจของท่าน แต่ขณะเดียวกันผู้ร้องอย่างคุณจันใจเนี่ยยกร้องออกไปทำไมล่ะคุณจันใจไม่เกี่ยวใครไม่เกี่ยวให้ถอยไปแต่คนที่เกี่ยวคือใครคนที่เกี่ยวคือศาลเต็มๆทำไมล่ะศาลรู้แล้วว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจของท่านและถ้าเกิดใครก็ตามที่มีการละเมิดอำนาจศาลไม่มาขอศาลทั้งที่กฎหมายระบุไว้ในการที่จะไปออกจากเรือนจำและไปที่อื่นต้องมาขอศาลก่อนแล้วถ้าเกิดไม่ขอศาลมีอำนาจไต่สวนของศาลเองศาลระบุศาลบอกว่าศาลจะไต่สวนเองศาลเป็นเจ้าภาพเองงานนี้ส่วนใครไม่เกี่ยวให้ถอยไปแค่นี้แหละเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าพ่อไอ้ต้องติ้งรอดยกฟ้องยกฟ้องแล้วรอดแล้วรอดแล้วไม่ใช่ ควายแดงเนี่ยบอกแล้ว ว่าอย่าแบบซึงตึงบอกแล้วว่าอย่าซึงตึง วอกหลายแล้วแบบวอกนักแล้วอย่างแบบปอบดีซึงตึงเห็นกำนึ่ง วอกนักจัดเงาแล้วแบบปอมึงบดีซึงตึงอันนี้ซึงตึงเห็นไหมเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยนะคะก็คือภายใน30วันนี้ทักษิณชินวัตรอธิบดีกรมราชทัณฑ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผอ.ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจและนี่ยังไม่นับว่าอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในปัจจุบันนี้อีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยนะทำไมล่ะเอ้าก็โรงพยาบาลตำรวจอยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติไง และนอกจากนั้นศาลเนี่ยนะคะเขามีเรื่องนี้ไต่สวนไว้ก่อนหน้าอยู่ศาลเขามีเรื่องที่จะต้องไต่สวนเรื่องนี้อยู่แล้วศาลเป็นอำนาจของท่านแต่เมื่อมีคนไปร้องมันมีข้อมูลเป็นประจักษ์ต่อสายตาท่านท่านก็เลยเอาข้อมูลนั้นเนี่ยโอเคฉันขอบใจสำหรับข้อมูลนะเอาข้อมูลไปแต่ว่าตัวเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าอะไรตัวไม่เกี่ยวให้ถอยไปแต่ข้อมูลในเอกสารนั้นที่มันเป็นประโยชน์ต่อข้อกฎหมายเดี๋ยวเอามาแล้วก็เอาไปผนวกกันสรุปประมาณนี้ภายใน30วันทุกคนต้องไปชี้แจงศาลและวันที่13มิถุนายน คือแปลว่าประมาณ45วันเท่านั้น ประมาณไม่เกิน40วันไม่เกิน40วันจะต้องมีการวินิจฉัยเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า ให้ทายค่ะพ่อของแพทองธารชินวัตรจะอยู่หรือจะไปอะ ภายใน30วันนี้เนี่ยเธอคิดว่าพ่อของแพทองธารชินวัตรเนี่ยจะอยู่หรือจะหนีอะไม่แน่นะเขาอาจจะอยู่เพื่อติดคุกก็ได้นะสรุปแล้วอะไรก็ตามแต่ที่ทำไปทั้งหมด จะเป็นดิวฮ่องกงดิว ศรีลังกาหรือจะเป็นดิวเกาะลังกาวีหรือจะเป็นดิวอะไรก็ตามแต่สรุปที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย ไม่เป็นประโยชน์เลยค่ะไลท์บอยหมดเลยเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อมาเสร็จแล้วปรากฏ ก็ไปทำผิดกฎหมายซ้ำเขาเรียกคนเนี่ยไม่รู้จักจำ ทำผิดแล้วทำผิดซ้ำทำผิดซ้ำอย่างหน้าด้านๆด้วย ขณะเดียวกันกรณีนี้เนี่ย ไต่สวนเนี่ยมันมีคำถามเดียวเท่านั้นที่ทุกคนต้องตอบ มีคำถามเดียวเท่านั้นที่ทุกคนต้องตอบเธอรู้ไหมอันที่หนึ่ง ถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์ว่าอะไร เขาจะถามว่าอะไรศาลอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องอธิบายว่าอะไรระเบียบของกระทรวงที่ออกใหม่และระเบียบของกระทรวงแม้เป็นระเบียบเก่าและแม้ไม่ออกใหม่ระเบียบและกฎกระทรวงจะมิสามารถเหนือไปกว่ากฎหมายอาญาของแผ่นดินคุณเข้าใจตรงนี้ยังเพราะฉะนั้น ศาลก็จะถามแค่ว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณได้มีการเอานักโทษ ไปอยู่ที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคุณได้มีหนังสือฉบับใดขอศาลแล้วหรือยังศาลไหน พอเจอคำถามนี้ไป อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะตอบว่ายังไง มีหรือไม่มีเท่านั้น ผมมีเอกสารครับผมไปขอแล้วครับ ตุลาการที่อนุมัติคือท่านนี้ครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ต้องตอบว่าไม่มีครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยทำตามระเบียบกระทรวง1 2 3 4ก็เลยไม่ต้องไปขอครับนั่นแหละผิดทันทีเข้าปิ้งเลย อันที่สองจะถามแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจว่าอะไรผอ.โรงพยาบาลตำรวจถามว่าอะไร ก็จะถามว่าไหน เวชระเบียนน่ะอยู่ไหน เวชระเบียนคืออะไรเวชระเบียนคือ ข้อมูลการรักษาฉีดยาอะไรเข้าไป คนไข้เข้าตอนไหนชักกระตุกตอนใด มีเส้นเอ็นเปื่อยตอนไหนแล้วก็วิกฤตขนาดไหนแล้วก็วิกฤตอย่างไรและวิกฤตชนิดที่จะต้องใส่เครื่องหายใจหรือไม่นี่คือเวชระเบียน เวชระเบียนเนี่ยมันจะต้องมีแพทย์มีพยาบาลมีคนเข้าเวรคนเกี่ยวข้องกับเวชระเบียนมีเป็น10มันจะต้องมีลายเซ็นหมอแน่ๆเขาจะถามผอ.โรงพยาบาลตำรวจว่าเอาเวชระเบียนมาด้วยไหมและไหนล่ะเวชระเบียน คุณคิดว่ามีไหมอะเวชระเบียนเวชระเบียนจะมีก็ต่อเมื่อไอคนป่วยป่วยจริง <coughs> โดนรักษาอย่างวิกฤตจริงๆ แต่ <coughs> ถ้ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือทำขึ้น <coughs> คุณคิดว่าณเวลานี้ใครจะกล้าทำขึ้นอ่ะแม้สมมุติว่ามีคนกล้าทำขึ้น กูถามว่า <coughs> ไอคนที่ทำขึ้นเนี่ย มันก็ติดคุก และโดนออกจากหมอโดนออกจากพยาบาลใครคิดเธอคิดว่าใครจะเอาอนาคตของตัวเองเป็นสิบสิบคนเนี่ยไปนั่งเกี่ยว คุณเข้าใจยังและถ้าเกิดทำขึ้นเมคขึ้นวันนี้ทันหรือไม่ วันนี้ทันหรือไม่ เซซะว่าเขาไม่ได้ทำขึ้น แต่ดันมีเวชระเบียนจริงๆเอาไปส่งศาล ในเวชระเบียนนั้นจะดูเลยดูว่าจะรู้พิรุธเลยว่ามึงป่วยจริงหรือไม่ มึงฉีดอะไรเข้าไปถ้าเป็นการฉีดแบบดิฟวิตามินซีเข้าไปในร่างกายแสดงว่าไม่ได้ป่วยหนักเพราะฉะนั้นเวลาไม่ได้ป่วยหนักก็จะต้องไปติดคุกซะก่อนดังนั้นการที่ไม่ได้ป่วยหนักแต่เอาไปโรงพยาบาลตำรวจโดย fast track ออกจากโรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์ในคุกเนี่ยแสดงว่าเป็นความผิด เขาก็จะถาม พยานแวดล้อม เขาจะถามพยานแวดล้อมตอนนี้ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่โดนร้องเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์รองอธิบดี นะแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจหรือผอ.โรงพยาบาลตำรวจนะแล้วก็คุณทักษิณชินวัตร4คนนี้จะต้องไปชี้แจงต่อศาลภายใน30วันคุณถามว่าดิฉันถามพวกเธอตรงๆว่าคุณคิดว่าภายใน30วันเนี่ยทักษิณแซ่อวยเนี่ยจะไปชี้แจงเองหรือว่าเขาเนี่ยจะเขียนจดหมายไปชี้แจงอะไม่ต้องใจร้อน ภายใน40วันได้รู้อยู่แล้วว่าจะจบแบบใดมิต้องใจร้อนเลยวันนี้ทักษิณแซ่อวยมีเวลาหายใจอยู่ประมาณ43วันสังเกตไหมว่าตั้งแต่ศาลยกคำร้องชาญชัยแต่จะรับเรื่องนี้ไว้ไต่สวนเองเนี่ย ทักษิณแซ่อวยเนี่ยเงียบเป็นเป่าสากเลยไม่ซ่าไม่กลางเลิกซ่าเลิกกลาง เลิกซ่าเลิกกลางยังไม่ออกมากลางเลยนะยังไม่ออกมาอหังกาและคุณสังเกตนายกรัฐมนตรี ลูกสาวจ๋าของเขา เป็นยังไงคะอหังกาไหม สมบัติสำนวนใส่นักข่าวอีกไหม ไม่มีสมบัติสำนวนใส่นักข่าวถูกต้องไหม ซีดเป็นไก่ต้มเลยตอนนี้ทุกคน มีคนเข้ามาเกรียนดิฉันบอกว่าถ้าไม่จริงแบบที่คุณพูดล่ะครับ คุณจะเลิกกลางหรือเปล่า ดิฉันจะไม่เลิกทำความดีค่ะ และดิฉันก็นะคะจะไม่เลิกกลางใส่คนชั่วค่ะ และถ้าเกิดใครก็ตามชั่วชั่วมั่วมั่วแล้วก็เป็นควายสตวงไม่รู้จักฉลาดนะคะโดนเขาสนตะพาย พ่อบอกให้เกิดมาเป็นคนเสือกเกิดมาเป็นควาย ดิฉันจะกลางใส่และดิฉันจะไม่เมตตาปราณีค่ะ ดิฉันจะไม่มีการเมตตาปราณีใส่คนที่โง่แล้วโง่อีกโง่ซ้ำโง่ซากโง่อีกโง่อีกโง่โง่ไม่รู้จะโง่อะไร ดิฉันเป็นคนเกลียดคนโง่ค่ะ ปกติสมัยก่อนดิฉันจะเป็นคนเกลียดคนชั่ว แต่ระยะหลังมานี้ดิฉันเริ่มเกลียดทั้งคนชั่วแล้วก็เกลียดทั้งคนโง่ค่ะ และอย่างไรก็ตามสิ่งที่ดิฉันพูดไม่ใช่เป็นการคาดการณ์ค่ะ สิ่งที่ดิฉันพูดเป็นข้อเท็จจริงค่ะ ข้อเท็จจริงมีสิ่งเดียวค่ะ ข้อเท็จจริงจะไม่เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวาค่ะ ข้อเท็จจริงจะมีเพียงสิ่งเดียวค่ะ ข้อเท็จจริงนั้นก็คือว่ามึงป่วยจริงหรือเปล่า มึงไม่ป่วยจริง หรือว่ามึงป่วยจริง และทำไมมึงป่วยจริงอ่ะทำไมคนไม่เชื่อทั้งโลก และมึงป่วยจริงอ่ะมึงทำไมถึงเดินกลางไปทั่วประเทศ และเดินเล่นสทลกันเต็มหมดแล้วก็ต่างๆ เพราะฉะนั้นแปลว่ามึงป่วยจริงมึงก็เอาเวชระเบียนไปให้เขาไม่ว่าหน่วยงานไหนสอบก็ตามแค่นี้ค่ะ สั้นๆง่ายๆ ไม่เห็นจะต้องควายเลยเนี่ยค่ะ สั้นๆง่ายๆนี่ค่ะไม่เห็นจะต้องควายใส่กันเลยเนี่ยค่ะก็เข้าใจง่ายๆเนี่ยไม่เห็นเข้าใจยากเลยค่ะ ไม่ต้องนั่งลอกข้อสอบ ก็สามารถที่จะกาข้อสอบเองได้นี่ค่ะ ใช้สมองสิคะใครอยากจะไฟอยากจะฟาดอยากจะเจอ อยากจะถาม อุ้ยกูแบบปวดขี้เหลือเกินอยากเห็นหน้าดร.มัลลิกาเห็นหน้าดร.มัลลิกากูจะกลางใส่มันดู ซื้อบัตรค่ะ ไม่มีของฟรีค่ะ ซื้อบัตรค่ะ 1,000 บาทแล้วไปเจอดร.มัลลิกาค่ะ ทีนี้จะไฟจะงาอะไรเชิญเต็มที่เลยค่ะมาเลยค่ะ น้ำมันก็ตกปาล์มก็ตก ปาล์มน้ำมันอะตก ยางพาราตก ข้าวตก มันสำปะหลังตก ข้าวโพดตก พืชเกษตรตก ตกทุกตัวข้าวนี่ตกยาวนานมาก ชาวนายังไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้เลยตอนนี้ตลอด2 ปีของรัฐบาล พ่ออีตุ้งติ้งสดิ้งสีครอบหัวกระบาลทั้งเศรษฐีทวีไส้กับยายตุ้งติ้งสดิ้งสีอ่ะเพราะฉะนั้น2 ปีเนี่ยนะไอ้นั่น11 เดือนอีนี่8 เดือน11บวก8เป็นเท่าไหร่ก็เป็น1 ปี9 เดือนถูกไหม11บวก8เป็นเท่าไหร่อ่ะ11บวก8เป็นเท่าไหร่ก็เป็นปีกับอีก7 เดือนถูกไหมปี7 เดือนน่ะรัฐบาลอีทักษิณแซ่อวยอ่ะช่วยแต่พ่องแต่ปรากฏประชาชนตุยหมดอ่ะ น้ำนมวัวก็ตกนอกจากตกแล้วไม่จ่ายเงินให้เขาอีกอ่ะอคสอสคอ่ะ นั่นน่ะองค์กรที่รัฐบาลบริหารทั้งนั้นเลยอ่ะลองนึกดูก็แล้วกันอาชีพที่ในหลวงรัชกาลที่9ส่งเสริมให้ประชาชนทำปศุสัตว์อ่ะและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอสคเนี่ยนะก็ปรากฏว่าเป็นสถานที่ที่ประชาชนเนี่ยนะทำอะไรต่างๆได้ทำได้แค่ไปเอาไปเททิ้งตอนนี้จากที่ไม่เคยมีปัญหาเลยแต่อีตุ้งติ้งสดิ้ง8สดิ้ง9เนี่ยปรากฏว่าขนาดเรื่องนมยังมีปัญหาได้เททิ้งเลยอ่ะ เงินแค่300ล้านบาทอ่ะโกงเกษตรกรได้เงินแค่300ล้านบาทอ่ะไม่สามารถในการที่จะเอาไปจ่ายให้กับเกษตรกรเจ้าของนมได้อ่ะแต่ขณะเดียวกันนมเนี่ยนะเอาไปอ่ะให้นะคะบรรดาพวกโรงเรียนอะไรต่างๆกินทั่วประเทศอ่ะลูกหลานอ่ะแต่ปรากฏว่าไปติดหนี้เขา300ล้านอ่ะ งบกลางอีตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกเนี่ยมันสามารถที่จะอนุมัติงบกลางได้นะการเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าใส่ใจปัญหาประชาชนเนี่ยใส่ใจปัญหาเกษตรกรใส่ใจปัญหาของคนทุกระดับชั้นน่ะมันสามารถอนุมัติงบ300ล้านเนี่ยให้กับงบกลางเอาไปให้กับองค์การนะคะอสคได้เลยอ่ะแต่มันไม่ทำไงมันไม่สนใจไงมันไม่รู้เรื่องด้วยไง มันไม่รู้เรื่องไง มันไม่รู้เรื่องอะพอมันไม่รู้เรื่องแล้วมันก็ไม่ใส่ใจอ่ะมันก็ยิ่งไม่แยแสได้เรื่องก็ไม่ถึงหูมันเรื่องก็ไม่ถึงตามันขนาดมันเห็นพวกเขาเทนมมันก็ไม่สนใจอยู่ดีไงทำไมอ่ะมันเป็นอีตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกไงมันไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีศักยภาพไง ช่วยตรวจสอบด้วยค่ะนมโรงเรียนมีขายในหลายแพลตฟอร์ม ส่งเรื่องนี้ไปให้ปปชค่ะมีเบอร์ปปชไหมคะ นั่นแหละค่ะส่งเข้าไปในแพลตฟอร์มของปปชได้เลยค่ะส่งเข้าไปในแพลตฟอร์มของปปชหรือไม่ก็คือส่งเข้าไปในแพลตฟอร์มของผู้ตรวจการแผ่นดินรู้จักผู้ตรวจการแผ่นดินไหมคะสำนักงานอยู่ข้างกระทรวงการคลังค่ะแล้วก็อยู่ในแพลตฟอร์มด้วยค่ะส่งเข้าไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเลยค่ะทำไมเราต้องส่งให้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็มันมีหน้าที่ตรวจการแผ่นดินจะมานั่งหลับ ทับตดอยู่ทำไมล่ะตรวจการแผ่นดินเนี่ยกินเงินเดือนภาษีประชาชนทุกเดือนเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินก็ไปตรวจการแผ่นดินซะ ไปเลยค่ะส่งไปทั้งสองที่ค่ะทั้งปปชทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไปเลยค่ะ นะคะมีคำถามบอกว่าเหมือนพวกมันตั้งใจทำให้ประเทศชาติให้ล้มเหมือนตั้งใจทำให้ประเทศชาติล่มเหมือนตั้งใจทำให้ประเทศชาติล้มดิฉันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ประเทศชาติล้มในมือเขาหรอกค่ะ ทำไมอ่ะเขาไม่มีปัญญาค่ะเขาโง่เขาควายเขาสึ่งตึงค่ะ โอเคนะคะทำไมล่ะสึ่งตึงค่ะสึ่งตึงล้วนๆก็คนหนึ่งคนเรานี่มีประวัติคนเรามีประวัติที่ไม่โปร่งใสเกี่ยวกับข้อสอบอ่ะแล้วมึงคิดว่าเขาจะมีปัญญาที่ไหนมานั่งบริหารชาติฉันไม่ได้หมายถึงอีตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกนี่คนเดียวนะกูหมายถึงทุกๆคน กูหมายถึงทุกๆคนทุกๆคนที่มีประวัติเกี่ยวกับข้อสอบเนี่ยมึงจะมานั่งบริหารชาติได้อย่างไรกันขนาดตัวมึงเองยังบริหารจัดการไม่ได้เลย แล้วประเทศชาติเนี่ยจะต้องเจอเนี่ยวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเกี่ยวกับสงครามการค้าไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเกี่ยวกับอะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเลนันย่อนเลนันยี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเกี่ยวกับอากาศสภาพแวดล้อมแปรปรวนไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติแผ่นดินไหวตึกถล่มอะไรต่างๆอ่ะคำถามก็คือว่าประเทศชาติที่นะมีวิกฤตเนี่ย ซ้ำวิกฤตซ้อนขนาดนี้เนี่ยสติปัญญาความรู้ความสามารถของอีเตี้ยหางอึ่งนั่นน่ะมันจะสามารถจัดการได้อย่างไรกันไง โอเคค่ะ เท่านี้นะคะโอเคค่ะจบไปหนึ่งข่าวค่ะอันนี้คือการเล่าข่าวคือการเล่าข่าวแล้วค่ะจบไปแล้วหนึ่งข่าวนะคะค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะข่าวแรกผ่านไปค่ะ ต่อไปข่าวที่สองค่ะ ข่าวที่สองค่ะ โอเคค่ะต่อไปข่าวที่สองค่ะ ต่อไปข่าวที่สองค่ะข่าวที่สองคือล่าสุด ทหารเขมรกับทหารไทยกำลังไฟกันอยู่ที่ปราสาทตาเมือนทมค่ะ ทหารเขมรกับทหารไทยไขว้กันอยู่ที่ปราสาทตาเมือนทมค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มึงไม่ต้องไปสนแล้วค่ะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นใครมึงสนดีกว่าว่าแม่ทัพภาคที่สองชื่ออะไร ตอนนี้เราสนใจดีกว่าว่าแม่ทัพภาคที่สองที่ดูแลตรงเกเหตุสถานการณ์เหตุการณ์ตรงนั้นชื่ออะไรชื่ออะไรหน้าตาอย่างไรคุณ search แม่ทัพภาคที่สองตรงปราสาทตาเมือนทม search ดีกว่าว่าเขาคือพลเอกพลโทอะไร search ดูหน้าคนนั้นดีกว่าค่ะไม่ต้องไปดูหนังหน้ารัฐมนตรีกลาโหมค่ะทำไมล่ะไม่มีน้ำยา ไอ้ปราสาทตาเมือนทมเนี่ยไอ้ปราสาทตาเมือนทมตาเมือนควายอะไรพวกนี้นะ ยกให้แม่ทัพภาคที่สองดูแลค่ะ แต่ขณะเดียวกันรัฐมนตรีกลาโหมไม่ต้องไปสนใจรัฐมนตรีกลาโหมค่ะตอนนี้แกจะไปโหมที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยค่ะแกอาจจะโดนปรับครม.ย้ายออกย้ายเข้าย้ายอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จะได้อยู่กระทรวงกลาโหมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูดีกว่าว่าที่ปราสาทตาเมือนทมที่ขแมมันกำลังทะแม่งทะแม่งอยู่ตรงนั้นแหม กวนตีนเหลือเกินขแม แหมทำท่าแหม ยั่วยุทหารไทยอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วบังเอิญทหารไทยปรากฏว่ายุไม่ขึ้นค่ะทำไมล่ะเขาก็มีสตินะคะเพราะว่ามันยุมาปุ๊บตะลุยบุยไปยุมาปุ๊บตะลุยบุยไปโอ้ยหลายศพเลยค่ะหมายถึงทหารไทยหมายถึงทหารเขมรละค่ะหลายศพเลยแหละ โอเคนะคะทุกๆคนจัดไปค่ะส่วนใครที่หน้าโปรไฟล์นะคะเป็นพวกแบบ โลงผีนะคะดิฉันขออนุญาตบล็อกนะคะใครโปรไฟล์ที่เอารูปพระเอกดาราช่องนั้นช่องนี้มาใส่แล้วก็ไม่ใช่หน้าตัวเองดิฉันขอบล็อกไปเลยนะคะโอเคค่ะบล็อกไปเลยค่ะค่ะใครปวดขี้ไปนอนก่อนเลยนะคะตรงปราสาทตาเมือนทมเนี่ยทหารเขมรมันได้รับคำสั่งจากฮุนซินกับฮุนมานินไอ้สองพ่อลูกนั้นเนี่ยมันอยากจะยุ่ยยุประเทศไทยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเอาเรื่องนี้ขึ้นศาลโลกเสร็จแล้วมันจะเอาเนี่ยนะคะตารางจากปราสาทตาเมือนทมขีดไปถึงเกาะกูดเสร็จแล้วเนี่ยมันเนี่ยก็จะไปเอาน่านทะเลเกาะกูดเนี่ยไปเป็นของมันเพราะน่านทะเลเกาะกูดเนี่ยมันมีทรัพยากรธรรมชาติตรงนั้นแล้วไอ้พวกบริษัทพลังงานเนี่ยมันไปสัมปทานเอาจากเขมรแต่ปรากฏว่าเขมรเนี่ยเอาไปให้มันไม่ได้อันเนื่องมาจากว่าข้างใต้นั้นน่ะมันเป็นอธิปไตยของประเทศไทยเราค่ะ มันเป็นอธิปไตยประเทศไทยเราค่ะและขณะเดียวกันตอนนี้กองทัพเรือก็ประกาศฉกาจฉกรรจ์แล้วค่ะเรื่องนี้บอกเลยค่ะเป็นเรื่องของกองทัพเรือเป็นเรื่องของกองทัพไทยค่ะไม่ได้เกี่ยวกับนักการเมืองคนไหนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือพ่อนายกรัฐมนตรีก็ตามจะเป็นประโยชน์ของโคตรพ่อโคตรแม่นายกรัฐมนตรีแต่มันก็จะไม่สามารถที่จะจัดการตามอำเภอใจของฮุนซินกับฮุนมาเน็ตได้เลยค่ะเพราะว่า